สวัสดีค่ะ เรือตรีหญิงธิณศิรินทร์ศรีชุมพลครูต้นค่ะ ครูต้นจบด้านพยาบาลค่ะ แล้วก็มาเรียนต่อทางด้านบริหารธุรกิจค่ะ แล้วก็ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาเอกในด้านจิตวิทยาแนะแนวและการให้คำปรึกษานะคะทำงานทางด้านธุรกิจการศึกษาค่ะ ทำด้านนี้มาประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Hands on EF นะคะ สถาบันฝึกทักษะ EF สำหรับเด็กค่ะ ที่มาของการมาทำงานทางด้านการวิเคราะห์ลายนิ้วมือนี้ก็มาจากว่าครูต้นเป็นคุณแม่ที่อยากเข้าใจลูกค่ะ ก็เลยพาลูกสาว2คนนะคะ รวมทั้งเอาตัวเองเนี่ยไปสแกนลายนิ้วมือเมื่อสัก10 ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็หลังจากสแกนแล้วเนี่ยครูต้นก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจลูกมากขึ้นนะคะทำให้ เราแม่ลูกเนี่ยนะคะ พูดคุยกันง่ายขึ้น แล้วก็คุณแม่อย่างคุณต้นก็เลี้ยงดูลูกง่ายขึ้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผลการสแกนเนี่ยมาเป็นแนวทางในการเลือกเรียนนะคะ รวมทั้งเลือกอาชีพ นะคะ จนปัจจุบันนะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นที่มาว่าเรามีประสบการณ์ตรงที่เป็นคุณแม่ แล้วก็ใช้ผลการสแกนเนี่ยมาเป็นแนวทางในการเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็ทำให้เราเห็นประโยชน์นะคะ พอเห็นประโยชน์แล้วก็เลย มาเรียนเพื่อจะเป็นนักวิเคราะห์ค่ะ ครูต้นก็มาเรียนกับบริษัท NST เนี่ยแหละค่ะ ในช่วงแรกก็มาเรียนเป็น นักวิเคราะห์เด็กก่อนนะคะ พอเรียนนักวิเคราะห์เด็ก เก็บเคสจนถึงระดับที่เข้ามาเรียนเป็นนักวิเคราะห์วัยรุ่นได้ แล้วก็ต่อด้วยการมาเรียนเป็นนักวิเคราะห์ผู้ใหญ่นะคะ นี่คือที่มาว่าการมาเป็นนักวิเคราะห์ลายนิ้วมือนะคะ ทีนี้ทำไมครูต้นถึงเลือก มาเป็นนักวิเคราะห์ของบริษัท NST นะคะ ที่มาก็มาจากว่าครั้งแรกเนี่ยมาจากความประทับใจในรูปเล่มรายงานก่อน เพราะตอนนั้นเนี่ยครูต้นสแกนลายนิ้วมือเนี่ยสแกนบริษัทอื่นด้วยนะคะ แล้วอ่านแล้วรู้สึกว่า ไม่เข้าใจนะ แต่รู้ว่ามันมีประโยชน์ ก็เลยมาสแกนกับ NST แล้วอ่าน แล้วฟังผลจากนักวิเคราะห์แล้วด้วยเนี่ยทำให้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ชอบการที่เขามีกราฟนะคะ การจดจำกราฟเนี่ยมันทำให้แบบเรามีภาพ ที่เข้าใจได้และเราก็นำไปใช้ประยุกต์ ใช้ในการเลี้ยงลูกในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นความประทับใจครั้งแรกนะคะ บางทีครูต้นไปออกบูธนะคะ ออกบูธกับ มหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศของสำนักงานกพ.อย่างเงี้ยออกบูธติดต่อกัน4ปีนะคะตอนออกบูธเนี่ยก็คือว่าเราให้คำปรึกษากับเด็กที่เขาจะไปเรียนต่อนะคะเด็กที่มาเดินในงานเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักตัวเองดีเลยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยถนัดด้านไหนหรือชอบอะไร ก็คือมาหาข้อมูลอะไรเงี้ยครูต้นก็จะไปนั่งให้คำปรึกษานะคะเพราะนั้นเด็กจำนวนเยอะๆเนี่ย หลักการคิดรวมทั้งวิธีการ ในเรื่องของการวิเคราะห์ลายนิ้วมือจาก NST เนี่ย มีส่วนช่วยทำให้ครูต้นเนี่ยสามารถให้คำปรึกษากับเด็กๆในงานนั้นได้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของการให้คำปรึกษาอาชีพนะคะทำให้เราเข้าใจเขาในเบื้องต้นแล้วก็เราก็สามารถที่จะพูดคุยให้คำปรึกษากับเขาต่อไปนะคะ ทีนี้ในส่วนที่ครูต้น นำเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมาใช้ในองค์กร นะคะ ของสถาบันของครูต้นเองเนี่ยฝึกทักษะ EF ทีนี้ในช่วง 6 ปีแรกของเด็กเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากที่จะให้คุณพ่อแม่เนี่ยมีความเข้าใจลูกเข้าใจในตัวตนของเขาว่าบุคลิกอุปนิสัยอะไรที่เป็นธรรมชาติเขาแล้วเราจะปรับจะจูนได้นะคะในเวลา 6 ปีนี้โดยที่ ไม่ทำให้เขามีความทรงจำที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ยครูต้นก็เห็นประโยชน์ว่าการสแกนลายนิ้วมือนี้ก็เข้าไปช่วย ได้นะคะก็เลยนำ การสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์ Hand on EF ของครูต้นด้วยหมายความว่า คนที่ซื้อแฟรนไชส์ของเราเนี่ยก็จะได้รับการฝึกอบรมการใช้เครื่องมือนะคะการมีความรู้เบื้องต้นของการสแกนลายนิ้วมือในการให้ คำอธิบายถึงประโยชน์ของการสแกนลายนิ้วมือนะคะรวมทั้งให้ คำอธิบายเบื้องต้นนะคะในการเข้าใจลูกกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอันนี้ก็จะอยู่ในแพ็กเกจของแฟรนไชส์ Hands on EF ของคุณต้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีต้องบอกว่าเป็นข้อดีของการมาเป็นนักวิเคราะห์ของบริษัท NST นะคะ NST เป็นบริษัทเดียวที่ เปิด อบรมอาชีพนักวิเคราะห์นะคะ นักวิเคราะห์ NST เนี่ย มีอิสระในการที่จะนำโน้ตฮาวตรงนี้ไปใช้ในส่วนงานที่เราทำอยู่ นะคะแล้วก็ไปใช้ประกอบกับโน้ตฮาวของเรานะคะ อย่างเช่นในกรณีบางคนที่เป็นโค้ชอยู่แล้วนะคะการที่ได้มี ความรู้ในเรื่องการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาสร้างสัมพันธภาพที่ดี นะคะหรือทำความเข้าใจในเบื้องต้นกับคนที่มารับการโค้ชนี้ในส่วนของครูต้นที่ครูต้นทำงานในด้านการให้คำปรึกษาครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะวัยรุ่นหนึ่งคนเนี่ยเข้ามาพบครูต้นเนี่ย เขามีปัญหาเขาอยากที่จะรู้จักตัวเองค้นหาตัวตนเนี่ยนะคะ ครูต้นก็จะสแกนลายนิ้วมือทั้งครอบครัวเลยนะคะสแกนตัวน้องวัยรุ่นสแกนพี่น้องของเขาสแกนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะซึ่งการสแกนเนี่ยมันก็ช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะเรามีเรื่องราวที่คุยกันทำให้ครูต้นสามารถที่จะคุยในเรื่องของ การเลี้ยงดูในวัยเด็กเป็นอย่างไรนะคะความทรงจำในวัยเด็กของเขาเป็นอย่างไรประสบการณ์ชีวิตยังไงคุณพ่อคุณแม่มีมุมมองยังไงมีความคาดหวังยังไง กับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้การพูดคุยให้คำปรึกษาของครูต้นเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ อีกมุมหนึ่งก็คือที่ครูต้นใช้ก็คือว่าในเด็กเล็กเนี่ยบางทีคุณพ่อแม่ไม่เข้าใจว่าทำไม ลูกเลี้ยงยากจังเลย ลูกมีพฤติกรรมอย่างนี้แปลว่าอะไรหมายความยังไงฉันต้องเลี้ยงลูกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กเล็กเนี่ยเขายังไม่สามารถทำแบบทดสอบใดๆได้ใช่ไหมคะเราถามบางทีเขาก็ยังตอบไม่ได้การสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจลูกตัวเล็กๆที่อายุน้อยๆเนี่ยที่ยัง พูดยังอธิบายได้ ไม่ชัดเจนเหมือนที่ตัวเองรู้สึกหรือไม่ชัดเจนที่ตัวเองคิดอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขาโดยการผ่านการสแกนลายนิ้วมือนะคะเพียงแค่เด็กนั้นนะมีนิ้วก็สามารถสแกนและอ่านผลออกมานะคะทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นได้นะคะการแนะนำตัวของครูต้นประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ